ไทยเนี่ยมันยังมีบางสิ่งที่เป็นบวกได้ ก็คือว่าเรามีการฟื้นตัวเศรษฐกิจที่จะสูงมาก เนื่องจากฐานต่ำมาก แล้วก็เป็นธุรกิจนะคะวัฏจักรก็คือพวกโครงสร้างเศรษฐกิจเดิมๆ
มีอะไรต้องกลัวต้องดูไหมมีนะครับกลัวน้อยๆคือโควิดระบาดยังไงผู้ติดเชื้อสูงยังไงมาตรการก็ผ่อนคลายอยู่ดีต้องระวังไหมก็ต้องระวังก็ไม่รู้ว่าสุดท้ายมันจะกลายพันธุ์ยังไงกลัวเพิ่มขึ้นคือตัวยูเครนเพราะสุดท้ายผมไม่รู้หรอกครับว่าภาพมันไปทางไหนแต่ผมคิดว่าไม่น่าจะรุนแรงถึงขนาดที่ว่าลากหลายๆฝ่ายขึ้นมาแล้วก็กลายเป็นสงครามขนาดใหญ่โต
ครับ
มุมมองจากคุณเทิดศักดิ์กันบ้างนะคะ ทวีธีรธรรม รองกรรมการผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสนะคะ พูดถึงสี่สถานการณ์คล้ายๆกันเหมือนกันค่ะคุณฟาง
ที่ต้องจับตาตลาดหุ้นไทยหนึ่งคือสถานการณ์การเมืองเลย
ใช่ค่ะ
แต่ว่าอันนี้มองว่ารัฐบาลจะอยู่ไม่ครบเทอม
ใช่ค่ะ ไม่ครบเทอม สองคนแล้วนะคะเมื่อครู่นี้คุณประกิตก็บอกไม่ครบเทอมแน่นอนนะคะ แต่แค่จะเมื่อไหร่
เอาแล้วคุณนินาว่าครบเทอมไหม
ก็ไม่ครบเทอมเหมือนกันนะคะ
ดูสถานการณ์
อ่ะอัน ค่ะอันดับสองคือโควิดใช่ค่ะ
สถานการณ์โควิดนะคะ ก็คาดว่าจะต้องดูว่ามันจะเกิดการกลายพันธุ์อย่างที่บอกไปตอนนี้เป็น บี เอ อะไรก็ไม่รู้เลยคุณนินาคือเยอะมาก
อืมจริงค่ะ
นะคะ แล้วก็โอมิครอนเนี่ยจะกลายพันธุ์ต่อไปได้อีกหรือไม่
ค่ะ
สงครามยูเครนกับรัสเซียค่ะ ที่ยังมองภาพบทสรุปเนี่ยไม่ออกแล้วตอนนี้ก็ไม่มีใครทราบเลยว่า
อืม ค่ะ
จะเกิดเหตุการณ์ปะทะกันตอนไหนหรือว่าจะไม่เกิดนะคะ
ใช่ค่ะ
และสุดท้ายก็คือเฟดส่งปรับลดขนาดงบดุล
อืมค่ะ แต่ที่น่าแปลกใจคือคุณเทิดศักดิ์ยังมองว่าไทยเนี่ยมันยังมีบางสิ่งที่เป็นบวกได้ ก็คือว่าเรามีการฟื้นตัวเศรษฐกิจที่จะสูงมาก
อืม
เนื่องจากฐานต่ำมากนะคะแล้วก็เป็นธุรกิจนะคะวัฏจักรก็คือพวกโครงสร้างเศรษฐกิจเดิมๆแบงก์อย่างนี้นะคะ
อืม
ธุรกิจท่องเที่ยวที่มันจะเป็นหุ้นมูลค่า
อืม
ดังนั้นก็เลยมองว่าหุ้นที่น่าสนใจนะคะ ก็มี เอส ซี ซี Makro Stake นะคะ บี เอช เอ โอ ที จะเห็นว่าเป็นธุรกิจที่อาศัยเรื่องของการเติบโตฟื้นตัวเศรษฐกิจทั้งนั้น
อืม
นะคะสำหรับคุณเทิดศักดิ์เดี๋ยวเราไปฟังเสียงนะคะ เพราะว่าเขาให้เป้าหมายความจริงเนี่ยถ้าเกิดดีที่สุดไปถึง หนึ่งพันแปดร้อย จุดได้เพราะอะไรเพราะอะไรไปฟังกันเลยค่ะ
โอ้โหจริงเหรอ ค่ะ
ก่อนก่อนไปห้าตัวผมขอต่อไอ้ที่คิดว่าผมกลัวก่อนแล้วกันแต่ถามว่ามีอะไรต้องกลัวต้องดูไหม
ครับ
มีนะครับกลัวน้อยๆคือโควิด
อา ครับ
นะครับเพราะผมคิดว่าระบาดยังไงนะครับผู้ติดเชื้อสูงยังไงนะครับ
ครับ
มาตรการก็ผ่อนคลายอยู่ดี
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันคงเป็นอะไรที่ limit นะครับตัว downside นะครับแต่ทีนี้ถามว่าต้องระวังไหมก็ต้องระวัง
อืม ครับ
นะครับเพราะผมก็ไม่รู้ว่าสุดท้ายมันจะกลายพันธุ์ยังไงนะครับเพราะฉะนั้นกลัวไว้นิดหนึ่งนะครับคือโควิด
อืม
กลัวเพิ่มขึ้นนะครับคือตัวยูเครนนะครับเพราะสุดท้ายผมไม่รู้หรอกครับว่าภาพมันไปทางไหนนะครับแต่ผมคิดว่าไม่น่าจะรุนแรงถึงขนาดที่ว่าลากหลายๆฝ่ายขึ้นมาแล้วก็กลายเป็นสงครามขนาดใหญ่โตนะครับไม่ถึงขนาดนั้นโอเคนะครับทีนี้มาดูตัวที่ทำไมต้องซื้อนะครับตัวที่ต้องมีในพอร์ตเลยนะปูนใหญ่กับแมคโคร
ตัวแรกปูนใหญ่
ปูนใหญ่นะครับจริงๆเพราะปูนใหญ่เนี่ย
อา
cycle ของตัว earning มันอยู่ในขาขึ้นแบบสมบูรณ์เลยนะครับแล้วมันจะขึ้นแบบเต็มๆเนี่ย
ครับ
นะครับในช่วงปีหกหกนะครับผมว่านี่คือตัวแรกที่เราเลือกตัวที่สองแมคโคร
อืม
นะครับ ถ้าดูราคาหุ้นปัจจุบันกับตอนก่อนที่จะซื้อโลตัสเนี่ยมันอยู่ในบริเวณใกล้เคียงกันเลย นั่นก็แปลว่าที่
ครับ
pricing ตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้บวกรวมมูลค่าของโลตัส ซึ่งยอดขายปีหนึ่งเป็นแสนล้านเนี่ย
อืม ครับ
นะครับเรื่องจริงผมมองว่ามันจะเห็นภาพการ growth ของการทำงบแบบคอนโซลเนี่ยที่เป็นการโตแบบก้าวกระโดดเนี่ยนะครับตั้งแต่ไตรมาสหนึ่งปีนี้เนี่ยเป็นต้นไปนะครับเพราะฉะนั้นตัวแมคโครนะครับที่ราคาตรงนี้ผมมองว่ายัง
อืม
under value อยู่นะครับตัวถัดไปนะครับ STEC นะครับเรามองภาพว่าถ้าดูเทรนด์ของการส่งเสริมนะครับหรือการกระตุ้นเศรษฐกิจของภาครัฐเนี่ยเขาคงไม่ไปไม่ไปพยายามเยียวยาอย่างเดียวหรอก แล้วเทรนด์ที่เห็นเนี่ยผมว่าก็ชัดเจนว่ามันน่าจะถูกหมุนมานะครับในกลุ่มที่เป็นการลงทุนภาครัฐเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับซึ่งผมมองว่า
ครับ
STEC เนี่ย safe สุด ตัวที่สี่ โรงพยาบาลนะครับกลุ่มนี้เนี่ยโตขึ้นชัดๆอยู่แล้ว
ครับ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นบำรุงราษฎร์นะครับเป็นโรงพยาบาลตัวหนึ่งที่เราเลือกมาเป็น top pick ตัวสุดท้ายนะครับ
คือ
ถ้าไม่มี เอ โอ ที เขาก็มาไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
<laughs> นะครับทีนี้ผมมองว่าเทรนด์ของ เอ โอ ที เนี่ยมันถูกกดมาค่อนข้างจะนานมากแล้ว
อืม
นะครับเคยแล้วก็ปิดแล้วก็เปิดอยู่เดี๋ยวเราเปิดประเทศเดี๋ยวเราปิดประเทศอะไรแบบนี้นะครับแต่ผมมองว่าเทรนด์จากตรงนี้ไปเนี่ยนะครับมันน่าจะเริ่มเห็นการเปิดกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับนะครับซึ่งเปิดรอบนี้ถามว่ากล้ากลับมาปิดอีกไหม ผมว่าไม่กล้า
ไม่ ต่อให้ <laughs> คนติดเชื้อเยอะขนาดนี้ผมก็ว่าไม่กล้า
ผมก็ว่าไม่กล้า เพราะฉะนั้นไอ้การที่บอกว่าไม่กล้าตรงนี้ก็แปลว่าเทรนด์ของจำนวนผู้โดยสารเนี่ยมันน่าจะเป็นอะไรที่ถึงจุดในการเหวี่ยงกลับนะครับเพราะฉะนั้นสรุป
อ่า อ่าอ่า
ห้า ตัวนะครับ Fair Value ดูในสไลด์เอานะครับ ปูนใหญ่ แมคโคร
ครับ
สเต็ก
ครับ
บำรุงราษฎร์